สวัสดีครับทุกคน พบอาเธอร์วิธีผู้กล้านะครับ วันนี้จะคุยเรื่องเบาๆนะครับ เรื่องหนึ่ง แต่ว่ามันสำคัญมากในยุคนี้นะครับ คือเรื่องยิ้มเข้าไว้ครับ เพราะว่ายุคนี้ยุคโควิดใช่ไหมครับ ยุคที่โรคระบาดแพร่ไปอย่างรวดเร็วรุนแรง มันเพิ่มความเครียด แล้วก็สร้างปัญหาสุขภาพจิตกับผู้คนอย่างมาก เพราะว่าคนเพิ่มความเครียดมากขึ้น ยิ่งเราชอบดูทีวีโทรทัศน์นะครับ มีแต่ข่าวเรื่องคนเจ็บ คนติดเชื้อ คนล้มตายนะครับ ยังไม่พอยังมีเรื่องของเศรษฐกิจย่ำแย่ มีเรื่องของการต่อสู้อะไรต่างๆมากมายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าข่าวลบๆนะครับ สถานการณ์ประเภทพวกนี้เป็นสถานการณ์ลบๆ ก็คือมันทำให้เราห่อเหี่ยวใจ หดหู่นะครับ เศร้าหรือทุกข์นะ วิธีการง่ายๆอย่างหนึ่งที่จำเป็นมากๆในยุคนี้ผมคิดว่าก็ใช้เรื่องการยิ้มนี่แหละครับ การยิ้มหรือเสียงหัวเราะนะครับ เพราะว่าเรารู้ดีนะครับว่าการยิ้มเนี่ยนะครับมันช่วยเพิ่มภูมิต้านทานใช่ไหมครับ การที่เราหน้าบูดหน้าบึ้งนะครับ มันทำให้ฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลเนี่ยหลั่งนะครับ ลดภูมิต้านทาน เห็นไหมครับ การเพิ่มภูมิต้านทานที่ง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือทำไงเราจะยิ้มทำไงเรายิ้มมากขึ้นทำไงเราจะมีเสียงหัวเราะมากขึ้น ยุคสมัยนี้ยิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ผมอยู่ในการสร้างงานสร้างธุรกิจนะครับ การยิ้มก็เป็นการสร้างมิตรไมตรี สร้างความน่าไว้วางใจนะครับทำให้เราทำธุรกิจได้ดีขึ้นหรือประสบความสำเร็จง่ายขึ้น เพียงแค่เราเพิ่มการยิ้มเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้ผมก็ไม่ใช่คนแบบนี้นะครับ เป็นคนที่เคร่งเครียดซีเรียสเคยพูดในบางคลิปนะครับสมัยก่อนผมเป็นนักต่อสู้ทางด้านการเมืองอยู่ 5 ปีนะครับ ก็มีแต่ความเคร่งเครียดซีเรียสนะกดดัน <laughs> นะครับ จะหารอยยิ้มนี่ยากมากๆ <laughs> นะครับ หลังจากนั้นผมก็มาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ เพราะว่าได้เมียดีนะครับ <laughs> ทำให้ผมยิ้มง่ายขึ้น หัวเราะง่ายขึ้นนะ นี่ก็เป็นตัวช่วยที่สุดยอดมากๆในชีวิตนะครับ ก็ถือว่าโชคดีทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งเหล่านี้มันฝึกฝนได้นะครับ ผมก็เจอเพื่อนหลายคนในธุรกิจนี้นะครับ ที่มาฝึกยิ้มครับ ต้องฝึกยิ้มเลย เพราะว่าเขาไม่เคยเป็นคนที่รักการยิ้มเลยนะครับ ต้องมาฝึกยิ้ม เขียนใส่หน้าประตูเลยใช่ไหมครับว่ายิ้มเป็นไหม <laughs> ก่อนออกไปทำธุรกิจนะ จะไปทำธุรกิจหรือไปฆ่าคน ยิ้มเป็นไหมเห็นไหมครับ เขาก็ฝึกยิ้มนะจนเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ไม่ว่าจะเป็นการฝึกยิ้มหรือฝืนยิ้มนะครับ ก็ยังดีกว่าไม่ยิ้มนะครับ บางครั้งเนี่ยเรายิ้มเป็นคนเป็นไอเสือยิ้มยากพูดง่ายนะครับ มันก็ยิ่งเพิ่มฮอร์โมนคอร์ติซอลนะฮอร์โมนความเครียดอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราฝึกหรือฝืนยิ้มนะครับ มันก็เป็นการปรับความสมดุลของฮอร์โมนนะครับถ้าเรายิ้มบ่อยๆ หัวเราะบ่อยๆ ฮอร์โมนเอนโดฟิน ฮอร์โมนในความสุขก็หลั่ง ฮอร์โมนเซโรโทนินนะครับ เหล่านี้นะครับซึ่งมันเป็นตัวเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายเราด้วย มันจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เราจะต้องตั้งใจเลยครับ แต่ละวันต้องตั้งใจที่จะยิ้มเลยครับนะเริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตื่นมามองกระจกครับ ยิ้มเลยครับ ยิ้มนะยิ้มให้หวานหวานเลยนะครับนะอาจจะใช้คำพูดที่ผมใช้ประจำนะคาถาประจำตัวทุกวัน ตื่นขึ้นมาก็วันนี้รู้สึกคึกคักจังเลยนะก็ยิ้มเลยเห็นไหมครับ เพิ่มภูมิต้านทานทำให้เราเบิกบานทำให้เรามีชีวิตชีวา แทนที่เราจะอยู่กับความอยู่กับข่าวลบๆนะอยู่กับเรื่องเศร้าๆ อยู่กับเรื่องเครียดๆนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องฝึกนะครับ แล้วก็ลดอย่างที่พวกเรารู้ดีนะครับ เรามีข่าวลบข่าวร้ายเยอะมากเลยนะครับข่าวทำให้เราหดหู่ใจ เราก็ลดการเสพสื่อที่ลบๆ โดยเฉพาะสื่อโซเชียลที่มันไม่รู้มาจากไหนมันเยอะมากเลยนะครับ อะไรจริงอะไรเท็จมันเยอะมากเลยนะครับเพราะแล้วพยายามลดให้มากที่สุดนะครับ ฟังข่าวแค่เป็นทางการที่เชื่อถือได้นิดหน่อยก็พอในแต่ละวันนะครับ แล้วเราก็มาทำให้ตัวเองมีความสุข ด้วยการยิ้มและหัวเราะให้มากขึ้น นะครับเราจะได้เคยได้ยินใช่ไหมครับว่า บางทีเนี่ยเขารักษาคนเป็นโรคมะเร็งเนี่ยด้วยการให้ดู หนังตลก เป็นประจำทุกวัน บางคนก็มะเร็งหายเลยนะครับเพราะว่ามันมีแต่ความเบิกบานมันมีแต่ฮอร์โมน ซีโรโทนินหลั่งนะครับมันก็สู้กับโรคร้ายได้เพราะแล้วยังไงก็ตามนะครับ ชีวิตเราจะเจออะไรก็ตาม นะครับ และส่วนใหญ่ด้วยมันไม่ได้ดังใจนะครับ ผมทำธุรกิจมายาวนานหลายสิบปี ส่วนใหญ่ไม่ได้ดังใจทั้งนั้นเลยนะครับ ธุรกิจไม่ได้พุ่งเอาพุ่งเอาพุ่งเอานะครับมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วการยิ่งทำงานกับคนนะทำงานกับคนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วคนไม่ได้ดังใจแน่นอนครับ คนที่ได้ดังใจเนี่ยมีน้อยมาก นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ถ้าเราไม่ฉลาดในการดูแลตัวเองดูแลอารมณ์ของเรา นะครับเราก็จะทุกข์จะเครียด จะ ฝ่าด่านมรสุมชีวิตไม่ได้นะครับ นะเราจะไม่มีความสุขในการสร้างงาน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้อง นะฝึกให้เป็นคนที่มีความสุข ง่ายๆก็คือยิ้มให้กับชีวิตครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับ ยิ้มไว้ก่อน นะครับ หัดเป็นคนยิ้มหัดเป็นคนเบิกบาน นะครับหัวเราะง่าย นะครับ อย่างวันเมื่อวานนี้ผมก็จัด meeting แบบ New Normal <laughs> นะครับ พาเพื่อนๆมา ปลูกต้นไม้นะครับ รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ปาร์ตี้แบบ เว้นระยะห่าง <laughs> และคนจำนวนน้อยๆไม่ถึง20คนทุกคน happy ทุกคนเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส มีเสียงหัวเราะ นะครับ นี่คือ สิ่งที่เราควรจะทำ นะครับโดยเริ่มต้นจากตัวเราก่อนนะครับ ตัวเราก่อน เราต้องเป็นคนที่ ยิ้มแย้มแจ่มใสในทุกๆวัน เพราะว่าการยิ้มเสียงหัวเราะมันเป็นโรคติดต่อ นะครับ เรายิ้มคนก็จะยิ้มให้กับเรา เราหัวเราะคนก็จะหัวเราะร่วมกับเรา เราเป็นคนสร้างโลก ได้ในแต่ละวันสร้างโลกของเราให้เต็มไปด้วยความสุข นะครับด้วย การยิ้มให้มากขึ้น หัวเราะนะครับเบิกบานกับชีวิตนะครับทุกคนมีความสุขได้ครับ ด้วยการยิ้มและหัวเราะให้มากขึ้นในทุกวันนะครับสวัสดีครับ